มาครับ edit ที่ 5 ครับ วันนี้จะพามาชมว่าทำไมถึงมีดอกเบสดอกกลางดอกแหลมครับผมครับทำไมไม่ใช้ดอกเดียวเป็นเบสเป็นกลางเป็นแหลมเลย มาชมกันข้างหน้าผมว่ามีดอกอะไรบ้างครับผมครับ ที่เราอยู่ตรงนี้จะมี 18 นิ้ว 12 นิ้ว แล้วก็แหลมครับ ผมจำลองเป็นดอกเบสดอกกลาง ดอกแหลมครับผมครับมาชมกันว่าความต่างกันนะครับ ดูตอนแรกก็เห็นแล้วว่าขนาดถือว่ามีความแตกต่างกันมากสำหรับตรงนี้นะครับผมครับลำโพงจะแบ่งออกหลายความถี่ครับผมครับตัวนี้ก็เป็นความถี่เบสหรือความถี่ต่ำนั่นเองครับผมครับคราวนี้ความถี่กลางครับก็อยู่กลางๆครับผมครับตัวเนี้ยความถี่สูงก็คือแหลมครับผมครับเห็นไหมครับแต่ละความถี่ก็ทำงานแตกต่างกันครับผมครับเห็นได้ชัดว่าถึงแม้ จะลำโพงเหมือนกันครับแต่เขาก็ดังคนละแบบอย่างตัวเนี้ยสังเกตดูวอยนะครับเนี่ยวอยเบสครับผมครับน้ำหนักก็จะหนักมาก อันนี้วอยกลางเห็นไหมครับ คนละน้ำหนักกันเลยครับคนละขนาดกันเลยครับผมครับอันเนี้ยวอยแหลมเห็นไหมครับเนี่ยกลางกับแหลมก็คนละแบบกันเหมือนกันครับผมครับแล้วทีนี้ทำไมเขาถึงแยกดอกเป็นอย่างนี้ครับผมครับดอกเบสเนี่ยเป็นดอกความถี่ต่ำครับแล้วก็ใช้พลังงานเยอะมากพอสมควรครับอย่างตัวเนี้ยดอกเบสตัวเนี้ย1,700 วัตต์เห็นไหมครับ 1,700 วัตต์เราต้องมี power ขับที่ 3,400 วัตต์นะครับเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับผมครับไม่ใช่ว่าเอา power น้อยวัตต์มาขับเบสตัวเนี้ยก็ไม่อิ่มนะครับผมครับต้องใช้ power ถึง 1,700 วัตต์ 1,700 วัตต์เนี่ยก็ยังไม่อิ่มครับตามความเป็นจริงเนี่ยวัตต์ power ต้องเยอะกว่าวัตต์ลำโพงครับแต่ถ้าทำแบบนี้โอ้โห power เยอะกว่าวัตต์ power เยอะกว่าลำโพงแน่นอน 100% ครับผมครับแล้วทีนี้ ความถี่ต่ำเนี่ยตรงไหนบ้างครับทุกคนมาดูครับผมครับ นี่ครับตรงเนี้ยคือช่วงความถี่ที่เบสเขาทำงานครับผมครับเห็นไหมครับช่วงนี้ครับช่วงนี้แหละคือเป็นช่วงเบสเขาทำงานครับผมแล้วก็ใช้พลังงานเยอะมากเพราะว่าความถี่ต่ำเนี่ย มันสัมผัสน้อยครับหูเราเนี่ย ได้ยินยากคิดได้ไหมครับหูไม่ได้ยินยาก สิ่งที่ได้ยินก็คือเสื้อผ้าหัวใจกางเกงขนขาสั่นนั่นแหละตรงนั้นได้ยินครับมันเลยใช้พลังงานวัตต์เยอะเพื่อให้ตัวนี้ได้ยินนั่นเองครับผมครับทีนี้ขยับมาเสียงกลางครับผมนะเสียงกลางตัวนี้ก็ อยู่ที่700วัตต์เห็นไหมครับวัตต์น้อยลงมาเห็นไหมครับวัตต์น้อยลงมาทันทีเลยครับผมครับครึ่งต่อครึ่งกับดอกเบส power ก็เลยวัตต์ต่ำลงมานั่นเองครับผมครับแล้วทำไมเสียงกลางนี่อยู่ตรงไหนครับนี่ความถี่ตรงนี้ก็ใช้ตรงนี้ครับผมครับนี่ใช้ตรงนี้นะครับผมครับเสียงกลางมันก็มีหลายรุ่นอย่างตัวเนี้ยผมจำลองมาแค่ดอกเดียวครับตาม ความเป็นจริงจะมีเบส mid low มี mid มีแหลมมีกลางมีหลายส่วนความถี่แต่เนี้ยผมเอาเบสกลางแหลมครับผมครับเสียงกลางก็โซนนี้นะครับผมครับเสียงกลางทำไมถึงวัตต์น้อยลงครับเพราะเสียงกลางเนี่ย หูเราได้ยินแล้วนะครับผมครับหูเราได้ยินแล้วไม่ต้องใช้วัตต์เยอะแค่เอาหูเราได้ยินก็รู้แล้วว่ามันดังครับผมครับแล้วก็วอยเสียงกลางไหมครับ ก็จะวอยเล็กลงมาแล้วก็ไม่กินวัตต์เท่าไหร่นั่นเองครับผมครับอันนี้เป็นทฤษฎีคร่าวๆนะครับพูดในการฟังเฉยๆนะครับผมครับต่อมาเสียงแหลมครับความถี่สูง โอ้อันนี้เนี่ยถือว่าไวต่อหูมากครับผมครับเห็นไหมครับทำไมวัตต์มันต่างกันอย่างตัวเนี้ย300วัตต์ครับเนี่ยร้อยลงมาแล้วครับดูความถี่แหลมครับ อยู่ตรงนี้เลยครับนี่คือความถี่แหลมของเขานะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมสลับตรงนี้เห็นไหมครับแต่ละโซนความถี่จะไม่เหมือนกันอย่างนี้เห็นไหมครับผมเรียกมาโซน3ความถี่ครับจะคนละแบบกันเลยนะครับผมครับ เบส กลางครับแหลมเห็นไหมครับเนี่ยแหลมก็จะไปเฉพาะทางของเขาเลยนะครับ เพราะว่าแหลมเนี่ย มันเป็นความถี่สูงแล้วก็เป็นความถี่ที่หนวกหูครับผมครับ ทุกคนเคยเห็นมันเสียวฟันครับอาการยังไงกับแหลมครับเสียวฟันเนี่ยวัตต์น้อยก็เสียวได้ครับผมครับ แต่แหลมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไวมาก เพราะว่าอะไรครับหนึ่งละ มันวัตต์น้อย แล้วเราก็ชอบใช้ power วัตต์สูงในการขับมันครับมันเลยขาดไวครับผมครับ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยในการรับฟังหูคนเนี่ยเสียงแหลมเนี่ยถ้าเปิดถึง100 dB เนี่ย บอกเลยครับผมครับหูดับ 100%แน่นอนครับผมครับถ้าเปิดถึง 100 dB เพราะว่าพวก mid low พวกอะไรเนี่ยเปิดถึง 100 dB เนี่ยคือจะทำงานปกติ หูคนเราทำงานได้ปกติ แต่ถ้าเปิดขึ้นถึง 100 dB เนี่ยหูเราเนี่ยจะทำงานปกตินี่ครับจะได้ยินพวกความถี่ประมาณ 3-4K เยอะมากขึ้น แล้วทำให้มันหนวกหูนั่นเองครับเห็นไหมครับแรงมากก็ไม่ดีครับแรงมากถ้าเราคุม limit อะไรไม่ดีเนี่ยทำให้การฟังคนเนี่ยถือว่ามีการเพี้ยนได้แล้วก็ว่าเครื่องเราเสียงไม่ได้นั่นเองครับผมครับทีนี้แล้วทำไมดอกลำโพงแต่ละประเภทใช้งานแทนกันไม่ได้รู้ไหมครับผมครับคือเบสกับกลางเนี่ยถ้าดอกเบสขาดดอกกลางยังใช้ได้แทนกันได้เปิดให้จบงานได้ แต่คุณรู้ไหมความถี่ที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ นี่ไอ้เจ้านี้ครับผมครับ ลองแหลมขาดดูครับผมครับแหลมขาดปุ๊บมีพวกนี้ได้ ก็มีประโยชน์ครับ อันเนี้ย ไม่สามารถมาทำเป็นแหลมได้ทำได้อยู่แต่ทำได้แบบคลุมเครือทำได้แบบไม่สะอาดนั่นเองครับผมครับ อันเนี้ยมาทำให้แหลมยิ่งตกไกลเลยครับเพราะว่าเขาไม่มีแหลมเลยครับผมเห็นไหมครับความถี่ที่สำคัญสุดคือแหลมครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเยอะมากพอสมควรครับ แล้วก็การใส่ระบบครับควรเป็น1ต่อ1เบส1กลาง1แหลม1ให้ได้ครับเพื่อจะได้สมดุลเพื่อจะได้ดังพร้อมกันนั่นเองครับผมครับโอเค ประมาณนี้ edit นี้ก็ จากอันหนึ่งก็ไป2ไป3ก็เลยมั่วหน่อยครับผมครับโอเคครับผม